เป็นปาริต้าแล้วนะคะ ก็ นอกจากจะ แพ็คของ
ถ่ายคลิป อืม
แพ็คของ รับสินค้า ด้วยนะคะ ก็คือแอดมินอะถ้าทำแอดมินเนาะแล้วทีนี้วันนี้นะคะ ป้าเริ่มนะคะ ก็คือมอบหมายนะคะ อีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือการถ่ายคลิปนะคะ กับช่องไทเกอร์โอมนะคะ ก็ฝาก FC ติดตามช่องไทเกอร์โอมกันด้วยนะคะ ก็จะเป็นพี่ป้อมถ่าย ก็ อาจจะมีป้าบ้างพี่ป้อมบ้าง หรือว่าป้าไม่อยู่ป้าก็จะให้พี่ป้อมแบบว่าอัปเดตพื้นที่นะคะแบบ
ช่วยกัน
สวทำอะไรหรือว่า
อืม
พื้นที่ อะไรยังไง
มีอะไรกัน
มีอะไรก็จะเป็น
ก็ให้อัปเดตในช่องนี้
พี่ป้อมถ่ายแต่ถ้ามี FC มาก็ พี่ป้อมก็จะไปเป็นปริต้านะคะก็จะประมาณนี้ แต่วันนี้ก็คือพี่ป้อมก็คือยังไม่รู้กับการที่
นะสอนให้ป้อม
ต้องถ่าย แล้วก็
ให้ป้อมสอนป้าย่า
ต้องตัดต่อต้อง
มุมกล้องมันไม่ได้
พูดต้องอะไรยังไงเนาะ
ฮะ
มุมกล้องมันไม่ได้
ก็เลย พี่ป้อมก็เลยฝากนะคะก็
ดูให้หน่อย
พี่เสือ
อยู่ตรงไหน
นะคะ แล้วก็นี่แหละ YouTube เนาะก็ปุ๊
เออเออเออ
งาน
ย่าป้าไทยบ้านนะพี่แอนป้าดาเนาะก็ช่วยกันดูแล้วก็ แนะนำพี่ป้อมด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือ จะให้พี่เสือนะคะ บอกพี่ป้อมเนาะเพราะว่าพี่เสือก็ดูแลช่องมนโอมอยู่นะคะ ก็จะให้พี่เสือ
ไม่ได้ยังไงหล่อจะตาย
จะให้พี่เสือ บอกพี่ป้อมเนาะ
คุณครูเสือ
หล่อจะตาย
ใช่แต่ว่าย่าอาชีนี่คือทำก่อนปุ๊อีกนะ
อืม
<laughs> อัน
คุณครู
นี้ต้องชี้
ปุ๊
ว้าว อะไรวะ
โอ้
บ้า
เออ
ดูดิ
ดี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 
เอ้
ขากล้อง
ย
เออ
200,000 200,000
อืม
เห็นบ่
เอาขึ้นตั้งคุณเป็นเพื่อ
เห็นไหมมันไม่ง่ายแล้วกว่าจะได้คลิปแต่ละคลิปเนี่ย
นี่นะคะก็
มีน้ำตานะ
ดีนะรับทันเมื่อกี้นี้
มีน้ำตานะ
ว้าว
มีน้ำตา
ฮะ
เราก็นี่แหละ ย่าก็ ลงคลิปไปแล้ว ใส่เพลงไปแล้ว เหลือทำปก ย่าก็จะให้สอนทำปก ปกปุ๊ก็
เอาง่ายๆ
กำลังพัฒนาย่าบอกเอาง่ายๆ
อืม เอาง่ายๆของยาก
เหลือไม่ได้คนหนึ่งไม่ได้นี่ก็10อาจารย์แล้วมั้ง10 อาจารย์แล้วล่ะ
อืม
อันนี้ถึงไหนแล้วเมื่อกี้
แต่ไหนแต่ไรและ
อืม
เหลือโหลดลง YouTube
อืม
เรื่องการตัดต่อเป็นยังไงบ้างแล้ว
เอาพี่เสือไปทวนดู
ปูสอนย่าปูสอนย่าป้ายังย่ามีหลายคลิปที่ไม่ได้ทำ
ก็ได้
เมื่อ
หน้าปก
มา
กี้ตัดเสร็จแล้วใช่ไหม
แมน
เราก็มาสนใจเปลี่ยนคู่
แล้วก็นี่เห็นไหม
อืม
เห็นไหม
เจ้าจะเอาปกไหน
ที่เป็นแฉก อ่ะแฉกนี่หมายถึงแฉก
เดี๋ยวนะ
คลิปไหนคลิปไหนที่เจ้ายังไม่ได้ปกเดี๋ยวดู
ใช่ไหม อ่ะกด
ยังเราเยอะแยะไม่ได้ปกเลย
คลิปก่อน เดี๋ยวค่อยดูก่อน
เสร็จแล้วเราก็
ไหน
เพิ่งได้คลิปเดียววันนี้นะได้ปกนะ
เลื่อนหา YouTube ที่แถบนี้แหละ
ดูก่อนเราจะเลือกปกคลิปไหนดี
เลื่อน มีไหมถ้าไม่มีก็กดอื่นๆเห็นไหมจึ๊ก
คลิปกินข้าวคลิปกินข้าว
แล้วก็ มาแบบนี้
กินข้าวก็ได้
ถือเลย
อันนี้เข้าใครมาเตอร์แล้วใช่ไหม
ตั้งชื่อเหรอ
เข้าคามาเตอร์ยังไงยังไม่ได้เข้ามาเบิ่งคลิปก่อน
เดี๋ยวนี่
นี่คามาเตอร์พี่
แป๊บหนึ่ง
ถ่ายเครื่องนี้อยู่หรือเปล่า
ฮะ
ที่เขาถ่ายเครื่องนั้นแน่เลย
ถ่ายเครื่องนั้นเอาเครื่องนั้นมาบ่
บอไอ มีคลิปอยู่เดี๋ยวต้องเบิ่งนี่
ถ่ายเครื่องนี้บ่ ถ่ายเครื่องนี้
ต้องหาก่อน
นี่ถ่ายเครื่องนี้เครื่องนี้อันนี้
เครื่องนี้ก็คือ
ถ่ายเครื่องนี้แต่เช้านี่เอาตัวนี้
คลิปไหนคลิปเก็บผักบ่
เก็บผัก
คลิปเก็บผัก คลิปเก็บผักคลิปเก็บผักตัวนี้เนาะ
แชร์มาใช่ไหม
ตัวนี้
โอเค เราก็เข้าไปที่ KineMaster เอาทำเอง
มาแล้วแต่เราใช้งานล่าสุดมันจะอยู่ตรงนี้
แล้วก็
แล้วก็หันตะแคงครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่ระวัง
กดไป กด นี่
อันนี้คือการตั้งหัวข้อ เห็นไหมตอนนี้ตั้งชื่อเนี่ยเห็นไหม
แล้วก็ขวางมาในนี้บ่
ควางมา
จิ้มแล้วก็ตั้งชื่อ
จะเอียงไปเสร็จแล้วค่อยจะเห็นนั่นแหละ คลิปที่ 17
ป้าแตน เดินทางอันนี้สมมตินะสมมติเราจะตั้งแบบนี้นะ
ย่าโหลดแล้ว KineMaster แล้วนี่
แมน
แม่นแล้วก็ว่าต้อง มันจะมีนี่อยู่แล้วนี่ไงนี่ไง
ไม้ จะแตน
แล้วกดซ้ำเลยจึ๊ก
ป้าแตนเดินทาง
คนเลยบ่
กดซ้ำ แล้วก็เอียงนอน
ทีนี้เดี๋ยวพี่จะให้ดูของพี่ก่อนว่าจุดขายเราต้องหาคำอะไรที่มาเป็นจุดขาย
เดี๋ยวนะ เลื่อนไปจะจับภาพเนาะ
ในคลิปของเรา
จะเบิ่งเอา
ให้ดูตัวอย่างนะ
นี่
เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างของแต่ละช่องว่าเขาตั้งกัน
ตรงนี้นะ
สวัสดีค่ะมาสมัครเรียนด้วยค่ะ
ยังไง
เข้าไปเลยนั่งคู่กับย่าเนี่ย
นี่นะ
อันนี้เป็นของพี่นะ
เราจะเอาสมมติเอาภาพนี้ไหมเดี๋ยวดูก่อน
ของพี่พี่ตั้งแบบนี้ ซึ่งหัวข้อคลิปเนี่ย
อันนี้คือการหาภาพนะ
แล้วแต่ช่องข้างในแต่ละคนก็จะมีความคิดไม่เหมือนกัน
คือการหาภาพสมมติเจ้าจะเอาภาพนี้เนาะ เอาภาพนี้
พี่บอกว่าทำ
เจ้าก็
ไมป้าแตนเดินทาง
กดนี่
ตัวนี้
กดอันที่สอง
พร้อม
อันที่สองนี่บ่
อันที่สองข้างล่าง
อันที่สองไอ้ตัวนี้บ่
กระเป๋าหลายใบใครไปบ้างข่าวดีอะไรในเร็วๆนี้
นั่นแหละ
แล้วก็ไม่มีเก้าอี้เลย
อันนี้คือ ของพี่ทีนี้เรามาดูช่องมนโอมนะ
หาเก้าอี้มา
ที่เสือถือของช่อง
เคลียร์ทีม
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่แฟมิ
เคลียร์ทีม
พี่ก็จะตั้ง
ลี่นะตอน
เคลียร์
มนโอมอีก
นี้ก็จะ
ทีม
แบบหนึ่ง
มาสมัครเรีย
กดไอ้ลบ
ของมนโอมเนี่ยพี่ตั้งว่า
นทำ YouTube นะคะ
เคลียร์ไป เคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไป
ไม่คิดว่าจะพูดคำนี้ก่อนออกเดินทางไปนครพนม
เคลียร์ไปหา ปก
มันทำให้คนอยากจะ
เมื่อกี้คืออยู่เนาะคือคือคือตัวนี้มันคือแบบเมื่อกี้
สนใจใช่ไหม มันมีถ้าวิธีสังเกตง่ายๆคือว่า
มักตัวใดมักตัวนี้
เออเนี่ย
เราจะต้องตั้งชื่อให้เป็นคำถาม
มักตัวนี้เอาไหม เอาไม่ได้กดเมื่อกี้นี่
ไม่ใช่ประโยคบอกเล่า
กดตัวนี้เนาะ
ไม่มีเก้าอี้เลยค่ะ
ถ้าเป็นประโยคบอกเล่ามันก็
ตัวที่สาม
นี่แหละ
รู้ เหมือนแบบมีเพื่อนมาเล่าให้เราฟังแล้วเราไม่ต้องไปอยากดูอะไรอีก
แม่ดาก็อีกเครื่องนึงมาเห็ดพร้อมกัน
ไปเอามา
แต่เราตั้งเป็นประโยคคำถามเพื่อให้คนเข้าไปดู
ไม่ได้ที่
เคลียร์ทีม
ที่มาดูของเพื่อนๆนะไปดูของสวที่
เคลียร์ออก ลบ
ยาชิไปดูของยาชิสไตล์ครับเป็นยังไง
ย้ายอย่า
ยาว
ยาชิกกอก
ไปกดหลายรอบ เคลียร์ไป
ยาชิตั้งว่ายังไง
เคลียร์ไป เคลียร์ไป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 
ป้าแตนบอกอะไรก่อน
เอาซ้ำนี้ละปุ๊เอาสองอันนี้ละ
เดี๋ยวก็ให้เบิ้ง
ออกเดินทาง
หลายๆเดียวก็เคลียร์เร็วแท้
นี่เขาก็ปังแล้วเห็นไหมเนี่ย ก่อนออกเดินทางกลับมาคราวนี้จะมีหวังไหมใครไปกับป้าบ้าง
เจ้าบนในนี่เจ้าเขาบ่ฮู้ว่าเจ้าเฮ็ดหยังเลย
เอาจะพักเอาจะพักอันนี้นะ
เห็นไหม มีทั้ง
งัวบ่เอาบ่
คำถามหนึ่งบอกอะไร
ก็ให้เห็นงัวนำ
คำถามที่สองจะมีหวังไหมคำถามที่สามใครไป
บ่พวกเราจะบินโดรน
ให้เห็นงัวนำแม้ว่าเจ้าเฮ็ดหยังกับงัวนี่เห็นไหม
กับป้าบ้างเห็นไหม ไม่ธรรมดา มาดูของพี่แอน
ก็ในเนื้อเรื่องนี้มันบ่แม่นจับหน้าเจ้าได้อย่างเดียวเฮ็ดคือ
แอนแฟมิลี่
บ่
แอนแฟมิลี่
เจ้า อันที่สอง แล้วก็เคลียร์
อืม
ของแอนนะ
ทีม เราสามารถจับภาพในเนื้อเรื่องให้เขาดูแล้วเขาโอ๊ยย่าชีไป
สวัสดี FC ทุกท่านนะ
เหตุใดป้าแตนหิ้วกระเป๋า
เห็นยังก็มั่วอย่างเขาก็จะอยู่ใน
แอดมิ
นั้นด้วย
หลายใบเดินทาง
นทำหน้าที่
เออเอา
ถาม
ใหม่เพิ่ม
ลบ
ข่าวดีไหมเร็วๆนี้เตรียม
อีกหนึ่งตำแหน่ง
แล้ว
เฮ
ถ่าย
ก็
เพราะจะซื้อโทรศัพท์ใหม่เพราะว่า
คลิปนะ
เลื่อนไปเจอหรือยังผัก
ลงท้ายคลิปเนี่ยมีพี่แม่ดาเขานั่งคุยเรื่องจะซื้อโทรศัพท์ด้วยเขาก็ขายสองเรื่องไปใน
นี่ แปลงพัก
หัวข้อคลิปเดียวกัน
ถ้าสมมติบ่มีเจ้าในแปลงพักล่ะ
นี่คือตัวอย่างนะครับ
ได้อยู่ได้อยู่ตอน
มีบอ
นี่เราก็มาดูว่าของเราจะตั้งแบบไหน
นี่
เออนี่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 เออเออเออนี่งามนี่งาม
คิดว่า
เอาเลย
ฉันอยากจะดู
งามจัง
เดี๋ยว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 
เรื่องนี้ มันมีอะไรให้สนใจ
อ้าวนักเรียนมาเรียนเพิ่มนะ
นี่
ป้าแตนเดินทางไป
มา
เหมือนเดิม
ไหน
เอ
อืม
อ
อ้าวเสียให้ของค่อยป่ะนี้
คำว่าไปไหนเนี่ยมันไม่น่าสงสัยแล้วเพราะว่าทุกวันจันทร์ป้าต้องไปนครพนม
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆมันไปหลายขั้นตอนแล้ว เดี๋ยวให้ยาเห็นนี่ก่อน
เขารู้อยู่แล้ว
เอากดเคลียร์ทีม
อืม
เคลียร์ไป เคลียร์ให้มันวิด
อะไรอ่ะเดินทางไปทำอะไร
กดลบ
อืม
พอละบ่ พอละมั้ง
อันนี้ก็น่าสนใจกว่าไปไหน
พอหรือยังภาพที่เจ้าอยากเอาอ่ะ
ป้าแตนเดินทางไปทำอะไร
พอละบ่ คือสิมีอยู่บ่หรืออยากได้ตัวใด
แล้วก็ใส่เครื่องหมาย question ด้วยถ้ามีก็ใส่ไปหนึ่งครั้งก่อน
ผักงามขนาด
ไม่ใช่
question mark ไปใส่ไปหนึ่งครั้งก่อน
หยุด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 
นี่
นี่นี่นี่
ก็สวย
ไหนน่ะ
คือเอานี่เอา
ตรงนั้นแหละนี่
กดคือเก้า
ใช่ไหม
ไม่ใช่
หนึ่งสอง เคลียร์ออก
ไม่ใช่เหรอไม่มีเหรออ๋ออยู่ตรงภาษาไทยอยู่ตรงภาษาไทยแล้วก็เคาะครั้งหนึ่ง ภาษาไทยแล้วก็
เคลียร์ แล้วก็กดลบ
ไม่นะปกติมันจะอยู่ตรงนี้แหละ
แล้วก็กดออกไปนู่น
แล้วเราก็เคาะครั้งหนึ่งเคาะข้างบนนะ
เดี๋ยวกดหมายเริ่ม
นั่นแหละนั่นแหละข้างเท้าพระเท่าอ่ะ
นี่บ่
เออเริ่ม
เท่าสองผู้เท่าผู้เท่า
แถวล่างสุด
เริ่ม
มันหลงแต่เฮา
ผู้เท่าอยู่ไหนน่ะ
เฮา
นี่
ผู้เท่า
นี่แหละเนาะ
ไงแถว
ไม่ใช่
ทั้งหมด
ล่างสุด
นี่ผู้เท่า
ก็เลยทั้งหมดนี่
เออนั่นแหละนี่แหละนี่แหละ
แล้วก็
เออ เมื่อกี้นี่ที่นี่รูปที่เจ้าเลือกมา
เคาะใหม่
เข้าใจปะ
จึ๊ก
อืม
รูปที่เจ้าเลือกมาบัดนี้น่ะ เจ้าสิเอาตัวใดเป็นพื้น
เราถามนำต่อเลย
เจ้าสิเอาตัวใดเป็นพื้นเอาคลิปนี้เนาะคลิปพัก
ทำไมมีกระเป๋าหลายใบ
หนึ่งสองสาม
มันได้จากรูปก็ได้แล้วแต่เจ้าเลือกมา ถ้าคอยเลือกให้คอยจะเอารูปนี้เด้อ
อืมอืม
แล้วก็เลื่อนมานี่
แล้วก็เครื่องหมายคำถามอีกครั้งหนึ่ง
ว้าย
ทีนี้ช่อง
นี่เด้อ
เอ๊ะ
ป้า
มานี่
หรือว่าช่องไทยก็โอมเนี่ยเราต้องใส่แฮชแท็กด้วย
แล้วก็ กดไปนี่ กดเออ
ก็คือใส่สี่เหลี่ยม
ป้าออกเดินทาง
ปึ๊บใส่แฮชแท็กไทเกอร์โอม
ป้าออกเดินทางแต่เราทำอะไรอยู่
เดี๋ยวกดนี้แล้วกดบองนี่
พิมพ์ไทเกอร์โอมเนี่ยมันจะขึ้นที่
เออ
ขายตัวเอง
แล้วก็กดบองนี่
มันเคยมีอยู่แล้วให้
อ๋อ
แล้วก็กดทั้งเบิดนี่คือเก่า
เออใช่ใช่
เออก็ต้องขายตัว
แล้วเคาะ
แต่
เราเคาะ
เอง
ก็
ว่าทีนี้
หนีครั้งหนึ่งก่อนก็ได้แล้ว
จะมาอยู่
ค่อยสิ
เคาะหนีข้างล่าง
เออแล้วค่อย
เอางัวมา
ข้างล่างนี้
ค่อย
กดนี้งัว
ใส่อ่างน้ำบัวอยู่
เราเคาะไม่เคาะข้างล่างเนี้ย
กดนี้
ตรงไหน
แต่
กากบาท
เราก็ขาย
อันนี้ต้องติดกันนะ
มันสิเข้านี่เป็นบ่
แฮชแท็กกับ
นี่ค่อยสิบอก
มันมี
ตัวหนังสือต้อง
เจ้า
อยู่ในคลิปนี้อยู่แล้วไง
ติดกัน
อันนี้น่ะ
อืม
ถ้าสามารถตัดขอบได้
เราก็ต้องขายเรา
อืมโอ้โห
ก็คือกดนี้
อันนี้ต้องระวัง
มันจะ
หมด
เพราะมันจะ
ดี
เราสามารถตัดขอบคือเราสิย่อเข้า
ขึ้นแค่ มันไม่รู้จักคำว่าโอมไงบางทีมันจะขึ้นคอนคุกมาแทน
บ่ให้มัน ใหญ่จังซี่นะ
แล้วก็แฮชแท็กอีกอันหนึ่งป้าแตน Channel
เราก็กดออก แล้วบัดทีนี้เราสิเฮ็ดให้มันลาง
แฮชแท็ก
นี่เหรอ
ป้าแตน Channel
ๆเว้ย ตัวนี้ล่ะตัวเก่านี่ล่ะ
คือเราใส่แฮชแท็กเพื่อให้มัน
ตัวนี้เนาะสมมุติเราย่อเข้ามาแล้วแม่นบ่
คนกลุ่มดูคนที่เขาดูคลิปช่องป้าแตนเนี่ยมาดูช่องนี้ด้วย
เราสิเฮ็ดให้มันลางๆเราก็ย่อตรงนี้มา
เพราะป้าแตนช่องแสนกว่าแต่ช่องนี้ช่องแค่หมื่นกว่า
เห็นบ่มันสิเริ่มลางละขาเจ้าเริ่มสั้นขึ้นละ
แล้วกดออกครั้งหนึ่ง
นี่เหรอ
นี่ให้มันลางๆ
แล้วก็ตรงเนี้ย
แล้วก็กดไปนี่
ถ้าเราเคยอัพไปก่อนหน้านี้ว่าเป็นส่วนตัวมันก็จะขึ้นส่วนตัวแบบนี้
บัดนี้เจ้าสิเอาไปไว้ไสกดออกแล้วเด้อนี่ เจ้าสิไปไว้ไสตัวนี้วะ
แต่ถ้าเรายังไม่เคยอัพเลยเนี่ยเราเพิ่งจะเริ่มทำใหม่ๆมันจะขึ้นสาธารณะเราต้องใส่ส่วนตัวทุกครั้งอันนี้คือถูกต้องแล้ว
เอาไว้นี่ก็ได้เอา หาตำแหน่งวาง
แล้วก็
นี่
อืม
ไว้มุมนี้กดนี่ออก
อัปโหลด กดอัปโหลดตรงนี้
เขียนถูกไหม
แล้วก็
ถูกแล้ว
แล้วตัวนี้
กดตัวนี้อีก หารูปอื่นทั้งหมด
แล้วกดอัปโหลด คือการบันทึกคลิป
อืม
แล้วบัดนี้
ลงไป แล้วก็อันนี้ต้องระวังอีกครั้งหนึ่ง
ตัวนี้ก็
เดี๋ยวตัวนี้เอาเป็นพื้นแล้วไง
ต้องจิ้มตรงนี้ทุกครั้งอันที่สอง
เอานี่
ตัวนี้
ใช่
เออ
แล้วก็อัปโหลดลงไป
กดตัวกากบาทบวก
อัปโหลด เดี๋ยวระบบมันจะบอกเลยว่าคลิปนี้อัพเวลากี่นาที
ตัวนี้น่ะ ตัวนี้น่ะ
ถ้ามันมี Wi-Fi มันก็จะใช้เวลาเร็ว
เฮาสิเอาแต่รูปคนกับผัก ลองเบิ่งเด้อ
อันนี้มันขึ้น Wi-Fi แล้วอันนี้เมื่อกี้เรากดแชร์เราปิดไปเลย
เบิ่งรูปจะจำรูปเอา ก็จะสามารถ
อันนี้สัญญาณเน็ตส่วนตัวเราปิดไปเลยมันจะดึงกัน
ถ้าเฮาสับถ้าเฮาสิ เอาแต่ดึงคนน่ะ
กดออกมาดูทีนี้
นี่ตัวนี้รูปคนนี่
ไปจิ้มเลย จิ้มเลยเพื่อจะดูว่า
รูปคนเห็นบ่มันเป็นรูปเลยเอากด
มันขึ้นกี่นาที
ตอนนี้นักเรียนก็กำลังตั้งใจเรียนนะทุกคน
จิ้มใหม่ดิ ถ้าจิ้มไม่ได้จิ้มข้างล่าง
ทางฝั่งนี้ก็เรียน
เนี่ยตรงเนี้ย
มันบ่ได้ผักบุ้ง
ทำภาพปก
มันจะบอกว่ากี่นาที
ทางฝั่งนู้นก็
ถ้ามันบ่ได้
เลื่อน
เรียน
ผักบุ้ง
ขึ้นไปดู
การใส่หัวข้อ
กดทิมไป
กระปกเหมือนกัน
เนี่ยเข้าไปดูได้
นะคะ
เอาใหม่
หัวข้อเหมือนกัน
อืม
กดตัวนี้
มันจะโชว์บอกว่า
โทรศัพท์
เนี่ยเห็นไหม มันจะเร็วแป๊บ
ยา
โทรศัพท์มา
เดียวเห็นไหม
ชิจะไหวไหมป้าดามึนตึ๊บอีกแล้ว
เหลือประมาณ เท่าไหร่
เนี่ยคลิปไปแล้วคลิปนึงอ่ะได้แล้ว
คือมันเร็ว ถ้ามี Wi-Fi ไปอัพคลิปเร็ว
มาไปดามาก่อน
แต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ใน
อืม
ไปดาคาเฟ่
พื้นที่เราไปข้างนอก
เอา
มันอาจจะอัพคลิป
ยังบ่ได้เราไปรับ
เอา
ใช้เวลาประมาณสัก
โทรศัพท์
ค่ะสวัสดีค่ะ
30 นาที
ฮะชิเลอร์
อืม
40 นาทีอย่างนี้เป็นต้น
ใครมาตื้อค่อย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ใครมาเตอร์มีไหม
นั่นแหละ เสร็จแล้วใน
ไม่รู้
เอานะคะ
ระหว่างที่มันอัพคลิปอยู่เราก็ไป
อ้าวเครื่องนี้ไม่มี
คู่หูเรานี่จะ
ทำปก
โหลดไคมาเตอร์เลยเหรอ
ผ่านไหม FC
ได้ค่ะได้
อ่า
อืม
กดออกให้หมดเลย
ไหนอ่ะ
อ๋อ add ไลน์เบอร์นี้เลยจ้ะ
กดตรงกลางก็ได้ครั้งเดียว
add ไลน์ย่านี้เลย
อ้าวยังไม่โหลด KineMaster เลย
แล้วก็ไป KineMaster
เดี๋ยวย่าจะส่งเลขบัญชี
บอกว่าไม่ด่า
KineMaster แล้วก็
บ่ได้อันนี้
ก็จะ
หันตะแคง
ไคมา
ให้เจ้า
เหมือนเดิม
เตอร์
ส่งรายละเอียดเรื่องแก้
เราเลือกหา
ทำยังไงล่ะ
เบอร์ให้ย่าทางไลน์เบอร์นี้เลยจ้ะ
รูปที่สวยสักหนึ่งรูปที่เราคิดว่า มันเป็นแบบ moment ที่แบบมีความพอดีอ่ะ
อันนี้ก็จะโหลด KineMaster มาก่อนเพราะว่าค่อยทำ
กดออกหนึ่งครั้งก่อน
CapCut ไม่เป็น
แล้วเลื่อนดูทีนี้
ค่ายนี้ไม่เป็นบอก มันดูในนี้ได้
ก็
นั่นแหละ มันจะมีรูป
เช่านางรำคือ 2,700
คือตอนที่เรายังทำไม่เป็นเนี่ยเรา
ตัวนั้นอยู่ใส่วะ
300
ใช้เพียงรูปเดียว
อันนี้
ค่ะ
ไปก่อน
ใช่ไหม
แล้วก็ผลไม้นี่คือจะเอาชุดเล็กหรือชุดใหญ่ชุดกลางคะ
แต่ถ้าเราทำเป็นอย่างของพี่เนี่ยใช่ไหม ของพี่เนี่ยเราทำมาหลายปีแล้วเรามีประสบการณ์
เฮ็ดอะไรไว้ล่ะเราต้องไปโหลดก่อน
เรามีวิธีแล้ว
ใบสีอันละ 100 ค่ะ
มันก็จะใช้รูปทั้งหมด พี่ใช้ทั้งหมด4รูปนะรูปพื้นฐานที่เป็นรู
ค่ะจะเอารับกี่อันคะใบสี
มันต้องไปโหลดตรงไหน
ป ประตู
ไม่รู้
โอ้
จ้า
ว่าไฟ
รูป
นี่ไง
มาเตอร์มัน
100
นี่แอดมิ
อยู่ที่เลย
โฮมสโต
นรูปยาชีรูปป้าที่บ้านขน
พวงมาลัยกี่พวง
ตรง
โฮม
กระเป๋า
ไหนอ่ะ
สโต
รูปป้าแตนถือกระเป๋า รูปคุยกับแม่ดา อย่างเงี้ยเอามาประกอบกัน
ค่ะก็พวงมาลัยก็ประมาณเก้าพวงก็พวง
3-4รูป แต่ถ้าเรายังไม่เป็น เราจิ้มเอารูปเดียวเราคิดว่ารูปนี้มัน
ไปโหลดตรงไหนป้าไทยบ้าน
ในโฮมสโตร์
โดนใจคนอยากจะเข้ามาดู
ไอ้ตรงนี้ใช่ไหม
เอาแค่รูปเดียว
เออ
แต่มันขึ้นอันเนี้ย
ก็ค่ะค่ะ
ไหน
คุณยังไม่ได้เข้าอะไรสักอย่าง
อะไร
ลองถามอาจารย์เสือดู
อันนี้
ทำไม
จะไปโหลด
ไม่มีใครมาเตอร์
อ๋อเขาไม่ให้โหลด เราไม่ได้ต้องลงทะเบียนต้องมีรหัส Gmail มี password ก่อน
ไม่ได้ไปเอาเครื่องใหม่มา
อ๋อ
แบบใหม่มันไม่ให้โหลดแล้ว
เอาเครื่องนี้ถ่าย
ค่ะ add ได้ค่ะเบอร์นี้เบอร์นี้
เอาเครื่องนั้นมา
อ๋อแบบใหม่มันไม่ให้โหลดแล้วบ่
รูปนี้ก็ดีเห็นไหม
เบอร์ไลน์
รูปที่ป้าดูเนี่ยเหมือนจะดูนาฬิกาว่ามันสายหรือยังมันกี่โมงแล้วอะไรเงี้ย
จ้ะ
รูปนี้ก็ถือว่าเป็นรูป
ติด
ไม่เป็นไรมืด มันยังไงก็เห็นอยู่นะมืดวิธีการเราก็จิ้มเอา
จ้า
นักเรียนเรียนจบแล้วเหรอ
ภาพนิ่งนี่คือกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ย
หรือว่าย่าจะ
ยัง
คือจิ้ม
ให้น้องปุ๊
เอาภาพนิ่งหนึ่งรูป
ให้เขาบอกย่าเอาย่าจะเบอร์เอาเบอร์นี้ add ไปหาเบอร์ที่โทรมาได้ไหมเป็นเบอร์ไลน์นะคะ
จิ้มไปเลย แล้วก็อันที่สามเห็นไหม บันทึก เสร็จแล้วเราก็ อาจจะใช้สักสองรูปสมมุติว่า
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิ
เราอยาก
อ๋อจะให้
ลี่นะคะ
เห็น
เด็กให้เด็กไลน์
อันนี้ความคิดของพี่นะ
วันนี้ จะมาตั้งใจ
บอกชื่อ
เราอยากเห็น
เรียนนะคะ
คุณแล้วก็รายละเอียด
ทำปกนะคะ
แอดมินแอร์อยู่ในซีนนี้ด้วย
ให้ย่า
นะ
ตั้งใจเรียนแล้วตอนนี้
เราก็เลื่อนไป
ย่าจะ
ตั้งใจเรียนแล้ว
เดี๋ยวย่าจะบอก
อืม
เรียนมากี่
บอก
เลื่อนไปหาจากแอดมินแอร์เห็นย่าก็ด้วย
อาจารย์แล้วยังไม่ผ่านเลย
<laughs>
ให้อะไรให้บอกมาทำแล้วนะตั้งใจ
มีไหมนี่ KineMaster ตัวนี้กันนี่มี
ถ้าสมมติเราจะ
เออมีบ่
มี KineMaster และทีนี้
เคยได้ขอแล้ว
เลื่อนไปหาแอดมินแอนแอดมินแอนขึ้นรถไปหรือยังเมื่อกี้
ไปดูหกเหลี่ยมประดาก่อน
จ้า
ประดาอยากทำปกไหนปกป้าไหม
เห็นไหมอันนี้
ค่ะ
เออเอา
ก็ถือว่าเป็นอีกรูปหนึ่งที่
เอา
ตกปลา
น่าสนใจเห็นไหม
ขึ้นหลายป้าขึ้นได้หลายคลิปเนี่ยโอ้อันนี้โอ้นี่เนาะ
เห็นแอนเห็นป้าเห็นมือ
โอ้ได้ 100
อย่างนี้ก็ ถือว่าเป็นอีกรูปหนึ่งที่น่าสนใจ
เลือกปกไหนดีเอาปกป้านี่แหละเนาะ
แล้วก็จิ้มเอาเหมือนเดิม จิ้ม
อืม
แต่มันก็จับภาพให้สวยแล้วนะ
บันทึก ทีนี้เราตัดสินใจ
อ่า
เอาภาพไหนเอาปกไหนดี
แล้วว่า ถ้าฉันจะเอารูปเดียวฉันจะเอารูปไหนดีวะอะไรเงี้ย
ปกวัวนี้ไหม
มันเป็น choice ให้เราแล้ว
เอาอันนี้เลยไหมอันนี้เห็นตัวเองไหมอยู่
อันนี้
แล้วก็ตัดสินใจ
คลิปไหนอันนี้เอา
เห็นเห็น
ได้เลย
เครื่องนี้บ่ถ่าย
นี่เราก็กดออกตรงเนี้ยกดออกให้เลย
เออไม่เอาเครื่องนั้นถ่ายถ้าเปิดใช้
ลบเนี่ยนะ
กด
มาได้ก็ไหนก็ทำไม่ได้เปิด
ออกไปเลย เพราะเราไม่บันทึกรูปแล้วเราไม่เอาแล้วเรากดออกได้เลย
แล้วเครื่องนี้คลิปไหนถ่าย
ไม่ได้ถ่ายคลิปนะเครื่องนี้เออเอาเครื่องนี้แหละ
แล้วเข้า KineMaster ใหม่อันนี้ก็ปิดเหมือนเดิม
ค่อยกด
นี่
จ้า
ไฮ
อันใด
จิ้มสร้างใหม่อีกรอบหนึ่ง
ไลท์เอา ค่อยกดไฮไลท์เอา
จ้าจ้าได้จ้า
เหมือนเดิมสร้างใหม่
งงนะนี่
มันมีโฆษณาต้องปิดเสียง
เออค่อย
มันมีคลิปไหมเดี๋ยวหาก่อน
เวลาเราทำคลิปพวกนี้ต้องปิดเสียงเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อ
มีเพราะว่าค่อยเอาเครื่องนี้ไลฟ์สด
ถ้าซื้อมาปีละ1,500นะมันจะไม่มีโฆษณา
5 โมงค่ะประมาณ5 โมง
มันก็จะให้ดูโฆษณา
โมงกว่า
นี่ไง
ไปก่อนประมาณ
5 โมง
คลิป
10 หรือ
อืม
อะไร 8
ประมาณ 6 โมง
15วิ
นาทีนี่
อะไรค่ะพอดี
ก็นี่แหละคลิปเห็ดนั่นแหละ
นักเรียนเขามา
เอาคลิปเห็ดคลิปเห็ดตัวไหนเนี่ยคลิปเห็ด
4 โมงกว่าพอดีจะ5 โมงก็นี่แหละตอนเย็นนั่นแหละค่ะ
ปิด
คลิปไหนคลิปเห็ด
นี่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 
ทั้งหมดใหม่
คลิปตัวนี้เลยบอก
เออ
กดทั้งหมด
โอเค
ตะแคง
เข้าไป KineMaster
จ้าจ้า
เออไปคามาเตอร์
เอารูปล่าสุดที่เห็น3คน
กดเอง
จ้าจ้าเดี๋ยวย่า
อ๋อแค่นี้ก็ฮ้อนแล้ว
ปิดตรงนี้
จะส่งคลิปให้ดูค่ะว่า
ใบกระเป๋าพอปานนักเรียน
แล้วก็เรา
อันนี้กด
เอาก็
ก็เลื่อนไปหา
เข้าไป
นักเรียนเนาะ
แผนกตัวหนังสือ
ก็จะ
กดตัวแรก
จิ้มออกไปหนึ่งครั้ง
ไลฟ์สดเลยค่ะ
ตรงเนี้ย
แล้วก็กดกากบาทบวก
นี่คือแผนกตัวหนังสือ
จ้าจ้าได้
ออก
ตัวที
ได้
แล้วก็กดสร้างใหม
คือแผนกตัวอักษรนะ
่
นี่บ่
เราจะเขียนว่าอะไร
แล้วก็กดสร้าง
บนปกนี้เราจะนำเสนอเราจะสื่ออะไรออกไป
จ้าจ้าได้จ้า
แล้วก็กดถัดไป
ค่ะได้ค่ะคือเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าจะไป
ถัดไป
เรื่องที่จะไป
ค่ะครบค่ะ
ถัดไป
ของพี่พี่เขียนว่าอะไรพี่เขียนว่า
นี่บ่
ป้าเดินทาง
จ้
นี่ไง
พร้อมกระเป๋าหายไป
า
แล้วก็กดนี่ทั้งหมด
ข่าวดีบ้าง
มันคือมือแต่
แล้วก็มาจบที่ข่าวดีเรื่อง
แล้วก็กด 8 นาที
ค่ะจ้า
เขาจะซื้อโทรศัพท์
นี่
ค่
อย่างเงี้ย
นักเรียนจะ
ะ
จำได้ไหม
เรียนสำเร็จ
แต่เรา
โทรศัพท์
ไหม
ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาพ่วงใช่
เอียง
จำได้ไหมเนี่ย
ไหมก็จบแค่เหตุการณ์ที่ป้าจะเดินทาง
เราจะจำได้หรือเปล่า
ก็จะเดินทาง
โอ้โหเราจะเป็นยังไง
แล้วก็เลื่อน
จ้าจ้า ใครไปบ้างแค่นั้นพอไหม
อืม
จ้าจ้า
มันมีประเด็นที่เราพูดในไลฟ์สดเมื่อวาน
อ่ะเดี๋ยววันนี้ตอนนี้กำลังจำได้
ก็
ที่คนเข้ามาดูเยอะ
เดี๋ยวผ่านไปสักพักก็
กด
วัน
จะลืมแล้ว
บวกออก
นี้ที่รอคอยเราอาจจะถ่าย
อันนี้คือจะเป็น
แต่ถ้าทำ
ลงตรงนี้
วิธีการ
มันก็จำได้นะ
ลงไปบนปกก็ได้
เป็นวิธีการจับ
แต่ถ้าลืมแต่ไม่
เพื่อให้ FC
ภาพ
ทำมันก็จะลืมไป
รู้สึกว่า
อืม
เป็นวิธีการที่เราจะเลือกภาพว่าเราอยากจะได้ภาพอันไหน
แล้วก็ใส่ไปเลย
แล้วเราก็ถ่ายว่าวันนี้ที่
มันจะมี
เราก็จะไปเลือก
รอคอย
อ่ะเราเป็น
นี่
อาชีพเป็นไงจำได้ยัง
นะ นี่เจ้าก็เลือกว่าเจ้าจะเอาภาพเจ้าคุดนี่เนาะนี่เนาะ เอาภาพนี้ไหม
นั่นแหละแล้วก็ตกลง
เขาเอาภาพนี้
อันนี้คือฟอนต์ตัวอักษร
ไม่ได้กดตัวนี้ออก ไม่ได้ไปนี่เหลี่ยมเหลี่ยม
อันที่ป้าเขาใช้ประจำเขาติดดาวไว้แล้ว
นี่บ่
นั่นแหละ
อืม
เอา
แล้วก็
เป็น
เราใช้
ไม่ได้ไป
ไงอ่ะโอ
จิ้มไปเลย
ตรงนี้
เคไหม
จับ
ถูก
จับภาพ
แล้วก็เราเลื่อนไปหาสี
จับภาพ
อันนี้คือสีที่เราอยากจะสื่อลงไป
หอดสิเลยแล้ว
แล้วก็กดลบ
สีเหลืองเหรอ
เดี๋ยวระยะ
อ่ะ
กดลบ
อย่างของพี่พี่ก็จะ
ยายที่บอกว่า
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไหน
เน้นสีประมาณ
ตอนนี้
จำได้ไหมย่า
นี้สีกลางๆหลักๆสี
อยู่ในจับภาพอยู่
กำลังอาจารย์กำลังสอน
ต่อไปก็ติ๊กถูกเนี่ยติ๊กถู
แล้วก็เลื่อนไ
ถึงขั้น
กตรงนี้
ป
ตอนไหนเนาะวันนี้
สีเหลืองไปแล้วใช่ไหมติ๊กไปแล้ว
ติ๊กถูกก่อน
เลื่อนไป เลื่อนไป
แล้วก็เลื่อนไปหาขอบทีนี้
ยังไม่ฮอดยังไม่ฮอดยังไม่ฮอด
เลื่อนไป
ขั้นตอนหนังสือ
คำว่าขอบ ของตัวหนังสือ
เดี๋ยว
ขั้นตอนภาพ
เดี๋ยว
สีเหลืองเนี่ยขอบมันจะได้แดงหรือดำหรือน้ำเงินสามสี
นี่ขนาดออกไปคุยโทรศัพท์แป๊บเดียวไปเลย
ลืมเลย
เฮ็ดเฮ็
แล้วก็
เก็บ
ดเฮ็ด
เลื่อนเปิดสี
สำหรับคลิปนี้
ออกไปโทรศัพท์
เราลองจิ้มดู
โอ้ยเฮ็ดก็ได้
แล้วลืมแล้ว
สีดำเลื่อนขอบไปนิดนึง
เนาะ
เดี๋ยว
เออ
ขยาย
อาการ
มันเสียม
เสือ
ขอบตรงนี้
ซัว
ทำมาสอนแบบไหนแบบนี้ไหม
นี่ตรงไหน
บันทึก
นั่นแหละขยายออกมา
ตรงนี้
ไม่
นิดนึง
เหมือนเดิม
แล้วลองขยายตัวหนังสือกดขยาย
อืม
เออนั่นแหละ
ตรงมุมนี้
ไม่ใช่ใครนะ
โอเค
กดขยายออกมาเลยไม่ต้องจิ้มใหม่จิ้มใหม่
ตัวต่อตัวเหรอ
กดลบ
จิ้มให้โดน
จ้ะ
จิ้มตัวนี้เหรอ
อืม
จึ๊บแล้วก็กดขยายตรงมุมเห็นไหม
ไม่ก็สอน
แล้วก็
จะกดค้างเอาไว้แล้วเลื่อนออกมา
นี่แหละ ใครจำก็จำ
กดค้างตรงมุมนะ แล้วเราจะวางตำแหน่งไหนให้มันสวยงาม
ทำไมมันไม่ค่อยมีภาพ
เห็นไหม
เราไม่ต้องเอาอันนี้เราเยอะก็ได้
เห็นไหมมันก็สวยแล้ว แล้วก็กดออกหนึ่งครั้งก่อนกดออกเรากดจิ้มข้างบนก่อน
กลับไปเอาหน้าแม่ดาอีกก่อน
นี่เหรอจิ้มตัวนี้เหรอ
กดจะอย่าใหม่เอาใหม่
ใบคุณ ล้อหมุน
จึ๊กใหม่
นี่เอาเลย
แล้วก็เลื่อนอย่างนี้เลื่อน
แล้วลง
นักคน
จึ๊ก
ไม่ใช่เลื่อนเลื่อนอย่าให้โดนสีเหลืองนะ
จึ๊กอันนั้นแหละโอเคแล้วก็ลบ
อ๋อเลื่อนเลื่อนอะไรเลื่อนอันนี้
ไม่ใช่เลื่อน
เดี๋ยวไม่ให้มันประมวลก่อนเอาลบ
เลื่อนเนี่ย จิ้มนี่
อืม
ให้มันโดนที่ตำแหน่งที่ว่างมันถึงจะจิ้มได้
ลบกดออก
แล้วก็เพิ่มตัวหนังสืออีกสักข้อความหนึ่ง
กดออกไป เดี๋ยวเขาเรียกว่า
เอาพวกเล็บเข้าไปสิเลยบ่เลย
สร้าง
อะไรอีกคำหนึ่งเลยจะขายอะไร
ลอกออกไปเลย แล้วก็สร้างใหม่
จะแบบของมนโอมหรือจะแบบของพี่ก็ได้
เอาย่าเบิ่งพร้อมกันแล้วบัดนี้
นี่มันสิหลงนี่ละ
อันนี้คำว่า
บวก
ใครไปบ้าง
บวก แล้วทีนี้ก็ไปทั้งหมด ไปทั้งหมด
ผิด
แม่ดาเอารูปนี้
ผิด
นี่
เลื่อนมานั่นแหละนี่ก็ตรงนี้
บวก
กดไปตรงนี้
ใส่เข้ามาคำถาม
กดตัวนี้
ตัวนี้บ่
แล้วก็กดตัวนี้
นั่นแหละ
กลับไปทั้งหมด
อันนี้เราอาจจะใช้สีขาวแล้วก็ลองขอบแดงทีนี้
แล้วก็
สีอัตโนมัติของเครื่องมันจะเป็นสีขาวแล้วก็เลื่อนไปหาขอบ
เอา รูปเจ้าของ แล้วก็เอานี่
ปึ๊บ แล้วก็จิ้มเปลี่ยนสี
แล้วก็ แม่ดากับอันนี้นะ
แล้วก็จิ้มสีแดงจิ้มตรงนี้
ค่ อยสิให้เจ้าดึงแค่ตัวเจ้าขึ้นมานะ
แล้วนั่นแหละ แล้วเลือกจิ้มไปหาสีแดง
ดึงแค่คน
ปึ๊บ ถูก
นี่
แล้วก็ขยายมาเดิม
นี่เห็นไหม นี่เห็นอยู่บ่
เนี่ยจิ้ม
ตัวนี้นี่มันจะเป็นรูปคนแล้วมันจะมีขอบนี่
นั่นแหละ จะไว้ตรงไหน
จิ้มเลยมันบ่
จิ้มเลย
อย่างนี้ก็ได้
มันจะประมวล
หรือว่าทางนี้ สวยกว่าทางนี้บอก
คนละฝั่งเดียวกัน
แล้วบัดนี้ เห็นบ่
คนละฝั่งเดียวกัน
มันสิหันหน้ามาเขาสามารถกลับหน้ากลับข้างได้
ไม่ต้องชิดขอบมาก เดี๋ยวพี่จะบอกเหตุผลว่าทำไมไม่ต้องชิดขอบมากเธอเองก็ได้
เอากัน เลื่อนนี่เห็นไหม
และอันนี้ก็เหมือนกันเราก็ไม่ต้องชิดขอบมาก
นี่
จิ้มใหม่
เปลี่ยนแปลง
จิ้
เปลี่ยนแปลงเอาก็เลื่อน
มให้มันกระพริบ
เห็นไหมลูกศรจึ๊บเนี่ยหันหน้ามาแล้ว
จิ้มให้มันกระพริบเจอขอบ จิ้มค้างไว้
ขยายบัดนี้
ได้แล้ว
กดออกนี่
เวลาเราทำคลิปเราไม่ต้องให้จะทำปกไม่ต้อง
เจ้าสีมาอยู่บอกบัดนี้
อ๋อ
ให้ตัวหนังสือมันอยู่ขอบมากเพราะว่าอะไร
ยืด
นั่นละเฮาลงทางตอนนี้ละ
บางครั้งเนี่ยพอเราไปใส่ในกรอบปุ๊บมันจะถูกบีบ
ขยายมานี่ยืดมานี่
ถ้าเราไปติดขอบเกินไป
ยืดขึ้น
วอแหวนอาจจะหายไป
มันก็ยืดขึ้นได้เจ้าเคลียร์เองดู
เครื่องหมายคำถามเครื่องงองูอาจจะหายไป
หน้าจอก็มึนแท้
แล้วก็จิ้มตรงกลางนี้ได้เลย
นักเรียนก็ได้
แล้วก็บันทึก
หน้าจอก็มึนมึน
เอาใหม่ ปึ๊บ
คุกกักกัก
ตรงไหน
ตรงนั้นแหละ
ดัง
พอปานมือ
จิ้มเลย
ตืดตืดเลย
คน
เหมือนเดิมเลื่อนลงมาเลื่อน
เอาสมมติอยู่ตำแหน่งนี้
อืม
ลุงจะจำได้ไหม
เวลาเราเลื่อนเราต้อง
กดออก
ดูการขาจำ
ทำมืออย่างนี้เวลาเลื่อนตรงนี้
ไปนี่คือเก่า
100%
ต้องทำแบบนี้แล้วก็จิ้มตรงดำๆเนี้ย
ไปนี่คือเก่า เอาเฮ็ดมาบัดนี้
ฟันธง
จนมาขึ้นหน้าจอแบบเนี้ยถึงจะกดบันทึกได้กดบันทึก
กดไปบวก
เนี่ย
กดไปหา
สี่เหลี่ยมเหมือนเดิม
อะไร
ดึงเอา
เดี๋ยวเราจะ
สี่เหลี่ยมกรอบ
มือนะ
ได้ขำ
สี่เหลี่ยม
กดเลื่อนขึ้นไป
เราจะได้ขำ
เลื่อนขึ้นไป
ทำอะไร
แล้วก็เนี่ยอันที่เดิมอันที่สามเหมือนเดิม
ขอบเห็นบอกคนนะรูปคนกดขึ้นไปกดขึ้นไป
จับภาพ แล้วก็กดออกได้เลยทีนี้
เลยเลย
น้องนี่บ่
นั่นแหละ
รอให้มันหายหมุนก่อนนะ
แม่
เอาเลย
กดออกได้เลย
มันได้มือจะบอก
แล้วค่อยจะสอนย่าให้เป็น
แล้วก็ไปดูหกเหลี่ยม
นี่
ลงคลิปนี้ก็มา
แล้วบัดนี้
ไปดูหกเหลี่ยมว่าตอนนี้คลิปที่เราเอาไว้เสร็จหรือยังอันนั้น
กด เลื่อนลง เลื่อนลง เลื่อนลง
แล้วกดตรงนี้แผนกวิดีโอ
ไปทางขับ แปรเมื่อกี้นี่นะ
เนื้อหาตรงเนื้อหา
เบาๆเบา
แล้วก็ไปจิ้มมาที่แผนกวิดีโอ
ๆนี่เห็นบอกแปรเมื่อกี้นี่
ดูหน้าเขาก่อนเลย
แต่
ย่าไม่ต้องเครียด
กดขึ้นไป
อ๋ออันนี้คือช่องภาพ
เดี๋ยวเราสอนไปเรื่อยๆต้องให้เป็น
เดี๋ยวนี้
ดู
กลับมือเจ้าไปทางคุณ
นอกจากวันไหนค่อยขี้เกียจค่อยก็ไม่ทำ
นี่เด้อ นี่
ไปที่เนื้อหา
วางตำแหน่งแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นมือเจ้าเนาะ
เสร็จแล้วก็
อืม
เห็นจังสิเอา
เนี่ยวิดีโอ
จังสิเอา ได้บองามบอ
จะเห็นว่าอันนี้คือปกที่ AI เลือกให้
เดี๋ยว เจ้าต้องหาตำแหน่งอะนะเวลา
มันก็คือใกล้เคียงกับปกที่เราอยากจะทำพอดี
เจ้าก็เอียงไปจังสิก็ได้เอา นี่
AI จะเลือกปกทั้งหมด
สามารถ
ตั้งใจ
ให้ทั้งหมด
ทำเอียงไปจังสิก็ได้
เรียนมาก
อืม
จะจำได้ไหม
นี่เด้อ
AI จะเลือกปกให้ทั้งหมด
เขาก็ย่อลงสิก็ได้เอา
3ปก
เอา
ทางนี้ก็
จิ้มไปที่
เอา
ตั้งใจ
ดินสอใช่ไหม
โอเคบ่
มันยังไม่ได้เคยเฮ็ดนะหอยมันคือจะคือโอ
โอเคบ่
จิ้มดินสออีกครั้งหนึ่ง
เค
บ้านนี้สิใส่ตัวหนังสือแล้วนะ
เราน่าจะสอนวันที่10 นะวันเด็กอ่ะ
เนี่ย AI จะเลือกปกให้แบบนี้
เอากดออก
1 2 3
แต่เราขอเป็นกำลังใจให้
กดออก ตัว
ทีนี้เราไม่
นักเรียนทุกคน
หนังสือ
ต้องการไงเพราะเรามีปก
ผ่าน ข้อสอบ
นี่บ่
มาแล้ว
ใช่
อักษร
กำหนดเอง
อักษร
เราจิ้ม
เวลาจะตั้งว่าอะไรคลิปนี้
แล้วก็จิ้มใส่ลงไปทีนี้
สุดอึ้ง
แล้วก็ขยายออกเพื่อให้ภาพมันมีความกว้าง
คิดไม่ถึงจะเจอสิ่งนี้
อย่างนี้
อืมอ่ะ
แต่อย่าให้บางตัวหนังสือ
สุดอึ้งคิดไม่ถึงว่าจะเจอสิ่งนี้
เห็นไหมมันก็จะลงตัวพอดี
อืม
ถ้าเราไม่ขยายตัวหนังสือเข้ามาเมื่อกี้
อันนี้ก็
มันจะเป็นขอบแล้วรูปตรงนี้มันก็จะเล็ก
เช็คดูมันถูกไหม
มันไม่ดึงดูดแล้วก็เสร็จสิ้น
คิดไม่ถึงว่าจะเจอสิ่งนี้
ตกลง
บันทึก
ฟอนต์แม่ดาไม่มี
อันนี้คือเสร็จ
ยังไม่ได้มาสมัครฟอนต์เอาตัวเดิมนี่แหละ
ของการทำปกแล้วต่อไปเราจะเปิดสร้างรายได้ไปที่หนังสือตัวเอดินสอ
แม่ดาก็ขยายไงเลยก็ได้ เอา
แล้วก็ไปที่
จืดเอาแค่นี้แค่คำเดียวก็พอ
ตรงปิดเนี่ยการสร้างรายได้
ของย่าก็ยังไม่ได้โหลดเป็นไทยเลยนะ
แล้วก็
ปิดแล้วก็
ไทยมาเตอร์
สี
เปิดจิ้มแล้วก็เปิด
สี
ออกไปบันทึก
ประดาสีหยังสีแดงกดสีแดง กดถูกต้อง
อันนี้สีเขียวนี่คือ
เขี่ยขึ้นไปหาขอบ
ว่ามันกันอ่ะ
สัญลักษณ์ดอลลาร์
ถือไว้เนี่ย
คือมีการเปิดสร้างรายได้ได้แล้ว
ไปเอารถจักรยานมาก่อน
ขอบขอบขอบ
แล้วก็เปิดคลิปจากการ
ไข่เจียวยัง
จิ้มดินสอ
นี่ขอบ
คือว่ามันเราไปเอาพักมากินกับตำบักหุ่ง
กดตัวนี้
เป็นกลุ่มๆนี่บ่
จากส่วนตัวเราเปลี่ยนจิ้ม
นี่แหละ
ยังไข่เจียวเหรอ
สีกดตัวนี้นี่มันเป็นดำนะ
เป็นสาธารณะใช่
อืม
มันเป็นดำ
ออกไป
เอาเจ้าจะเอาสีหยัง แดงขอบเหลืองแดงขอบขาว
แล้วก็บันทึก
แดงขอบม่วง แดงขอบหยัง
ก็คือเสร็จแล้ว
แล้วขอบเหลือง
มันก็
ขอบ
จัง
จะใช้
ขาว
นี่เห็นไหมมันเด้งออกมาแล้ว
เห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้
อืม
กดออก
เห็นไหมเนี่ยคลิปนี้เด้งมาแล้วแปลว่าพี่กดติดตามช่องไทเกอร์โอมอยู่
กดออก กดอยู่นี่แบบนี้
แล้วถ้า
เอ้าไทเกอร์เด้งแล้ว
ไทเกอร์เด้งปุ๊บมันก็จะไปเด้งไปหาทุกคนที่กดติดตามอยู่
แล้วก็ บันทึก ตัวแรกตัวแรก
ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะกดดูหรือไม่ดูอย่างเมื่อกี้
แล้วล่ะ
พี่ยังไม่กดดู
แค่นี้พอ
แต่ถ้า FC ที่เขาอยู่
กดออก
จำไม่ได้
เฉยๆอยู่ที่บ้าน
ใบบุญลอหนู
เขาก็จะกดเข้ามาดูเลย
จบกับคำว่า
ออกเดิน
จำไม่ได้เลยว่าสันวะ
คลิปนี้ขอบคุณนะครับ
ฮะ
นครพนม
สวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดี
จบคำว่าจำไม่ได้เลย
โอ้ย
ขอบคุณค่ะอาจารย์
แล้วเราก็จบคำว่าทำไม่ได้เลยว่า